อันนี้ ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้คงสิได้ล้านวิว ลำบอกหมดทุกหมู่บ้านเขตถิ่นดินตำบล ถึงอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮา นี้ ฝากแน่เด้อพี่น้องเอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องเอวเสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อนสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้องกินบ่นไปพี่น้อง เฮ็ดงานคือเก่ามักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ <laughs> นี่ก็คือสโลแกนครับพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นสโลแกน <laughs> มันต้องบอกว่าซั่นมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ อย่าว่ากันคันว่ากันมันความดันขึ้น <laughs> จังซี่ก็ได้พี่น้อง เมนูนำเสนอไปเลยตำบักหุ่งกับทอดหมูพี่น้อง ทอดหมูกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็มีผักมีหน่อไม้นะคะแค่นี้ก็พอจบ กินแล้วเฮ็ดงานพี่น้องบ่นไปให้เวลาซ้ำเก่าพี่น้อง ก่อนสิกินเฮามาฟังหมอลำเลยพี่น้อง จบอีกแล้วพี่น้องอันนึงอันนี้คือจบนี่ คือเป็นกรของอ่า ยูทูบเบอร์น้องใหม่พี่น้องอันนี้ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะพี่น้อง เกินก็ได้แล้ว ล่ำก็ได้แล้วพี่น้องเดินก่อนก็ได้แล้วมาฟังจักหน่อยพี่น้องว่าสิเป็นทรงไหน <laughs> ยูทูบเบอร์น้องใหม่นี่คือเกินนะพี่น้องมาขอแรงใจ จากพี่น้อง เอฟ ซี เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกิน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกินขอฝากลำเพลินให้เอาที่สบายใจ บัดนี้ก็สิเป็นเดินก่อนนะพี่น้อง เสียงสิเอาระดับใดเนาะบัดนี้ ก้มกราบบูชาก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพระลานชัย ฝากเอาที่สบายใจ หลานน้อยจากเมืองร้อยเกินทั้งกินทั้งห้อง ทั้งลำวอนพอช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องไม่ให้อยู่ในวงการ ได้โปรดปราณี เอฟ ซี พอให้มีแรงใจ แฟนๆหญิงชาย ช่วยเสริมให้ความคำจุน สาวเมืองร้อยเกินคนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ช่วยการุณ ให้กับยูทูบเบอร์น้องไม้ โอ้ยเดชัย เดชัย ขอปูได้ อุ้ม ขอปูได้ อุ้มชูอยู่ทรง <laughs> ขัดขัดเขินเขินเลยด้วยพี่น้องขัดขัดคล่องคล่องนะพี่น้อง โอ้ยเดชัยขอปูได้อมสู้อยู่ทรง ขอให้ดังปงปงคือด้ามดังเขา ฝากแน่เจ้า ฝากแน่เจ้าน้ำแน่จากคน สาวจากเมืองลอยเกินให้ให้ซอยบุญน้ำสู้น้ำยู <laughs> เหนื่อยเสียเอาเหนือบ้างไงไปลัง ฝากน้ำแน่จากคนในซอยบุญน้ำยู <laughs> ให้ สาวจากเมืองลอยเกินให้ซอยบุญน้ำยูมีมีเสียงลำเทิงกินเทิงลองมีเสียงลำเทิงกินเทิงลองเป็นจังหวะทำนองให้ดังก้องกว่าเก่าคนได้ซาได้เว้า ดังก้องทั่วอีสานฝากในเด้อท่านยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจสิบ่ลืมพระคุณท่านสิบ่ลืมพระคุณท่านพระคุณท่านจบแล้วพี่น้องอีกเพลงหนึ่งพี่น้องตุรักตุเร่พี่น้องซ้อมพี่น้องซ้อม <laughs> สิมีดนตรีด้วยพี่น้องสิมีดนตรีนำ ไวๆ อันนี้เพลงอ่า ยูทูบเบอร์น้องใหม่นะ โอ้ยเดชัยมันกำลังขัดของอยู่หมองล่ำพี่น้อง เดชัยขอปูได้อมสู้อยู่ทรงขอปูได้อมสู้อยู่ทรงขอให้ดังโป่งโป่งคือดำดังเขาฝากแน่เจ้าฝากน้ำแน่จากคน อหย่างต่อไป ฝากแน่เจ้าฝากน้ำแน่จากคนสาว สาวเมืองลอยเกิน ฝากแน่เจ้าฝากน้ำแน่จากคนสาวเมืองลอยเกินให้ซอยบุญน้ำยู <laughs> เอาสิก็ได้พี่น้อง หัดพี่น้องหัดอย่าว่ากันได้พี่น้องคันว่ากันมันบ่สำบายใจ มาสันพี่น้องกำลังหัดลองหัดลำพี่น้องเอ้ยแบบปากเอาที่สบายใจบายนางสิเทิงกินเทิงลองนะพี่น้อง มองล่ำสิคัดคัดของของพี่น้อง อืม จับผมไป น้องแม่ กะอุกะอะนิดหน่อยแล้วพี่น้อง มันบ่ทันเขาหรอก สาวเมืองละเกินให้ให้บุญ ให้ซอยบุญน้ำยู่บ่ อืมเอามา สาวจากเมืองร้อยเกินให้ซอยบุญหนุนคำ มันจังสิแม่น มีเสียงลำทั้งกินทั้งลองมีเสียงลำทั้งกินทั้งลอง เป็นจังหวะทำนองให้ดังก้องกว่าเก่าคนได้ซาได้เบา ดังก้องทั่วอีสานฝากในเด้อท่านยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจสิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ลืมพระคุณท่าน ประมาณนั้น กินไปร้องไปพี่น้องหัดได้พี่น้องอย่าว่ากันได้หัดนัด แต่งเองพี่น้องมันเพลงแต่งเองมัน ว่าแม่นมืออาชีพเนาะ ลองไปลองมาขี่สึกปอง <laughs> เอาที่สบายใจล่ำเตยสำเร็จแล้วได้พี่น้อง สำเร็จแล้ว หมูกระเทียมพริกไทยคือแซ่บจ้ะ คันบ่เข้มแสดงว่ามันแซ่บ โอ้ยคันดัง เป็นหยังอ่ะ อืม ฝ่าวคือเก่าพี่น้อง ฝ่าวซุมื้อ ซอยบอกน้องเนี่ยรักแท้แปลว่าอะไรอยากหูความใน ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจอ้ายนั้น อันนี้เพลงเขาเจ้า ซ้อมเสียงพี่น้องซุมื้อ คือเก่าหรอวะคนผู้เก่า ได้ดีได้เด้ง ไปห้อง อยู่ไกลกันหมด ไม่เห็นก่อน โอเคอยู่บ่ เห็นชัดอยู่ น่ากินอะไร ไม่แต่อยากน้ำอยู่ ตำบักหุ่ง มีบักหุ่งก็ได้อยากตำ ตำนั่นก็แซ่บ สุดเถียว อาทิตย์นี้สิไลฟ์สดซ้อมเพลงอยู่ของได้พี่น้อง เพลงสองเพลงมันสำเร็จแล้วสิซ้อมได้จักหน่อย สิร้องสู่มือ เพราะว่า สิเฮ็ดมิวสิกวิดีโอนำ สิไปยืนร้องอยู่ริมน้ำ <laughs> ฝากติดตามด้วยพี่น้อง เอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจเฮ็ดได้ซุอย่างเด้อพี่น้อง กินมีร้อง ที่ว่าเต้นบ่เป็นพี่น้องเต้น เต้นบ่เป็น ครับ นี่อากาศดีดีพี่น้องแดดแอมแจ่มนะ มีวันศุกร์ มื้ออื่นต้นสิได้ร้องเพลงมั้ย แล้วไหนซ้อมร้องเพลงอยู่ วันเสาร์ก็จะมีร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ เอาที่สบายใจ วันอาทิตย์ก็จะไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก นะคะตอนตอนวันอาทิตย์ตอนเย็นทางเมืองไทยนะคะตอนเมืองไทยเข้าบ่อนแล้วนะคะ ใครอยากเบิ่งพี่บ่าวพี่น้อง เมื่อวันอาทิตย์สิไลฟ์สดร้องเพลงเจ้าของแล้วพี่น้อง สมบูรณ์แบบพี่น้องล่ำเตยเอาที่สบายใจลำเตยแล้วก็ยูทูบเบอร์น้องใหม่พี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวเลยพี่น้องสำหรับเอ่อ เครือข่ายหรือ เอฟ ซี แล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ อยากสามารถกดแชร์กดไลค์แล้วพี่น้องยินดีต้อนรับสู่กูสู่คนนะพี่น้อง <laughs> เหนือใต้ออกตกพี่น้องเมืองไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นางเฟซบุ๊กแล้วพี่น้อง ที่ไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก แจกเงินร้อยนึงพี่น้อง ลงบัญชีไว้ อยู่ดีมีแห้งด้วยพี่น้องสิ้นปีนี่แหละอาจจะได้เมียเข้าห้องอัดพี่น้อง <laughs> คุณนักร้องไง <laughs> อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องสิเมียเมืองไทย ช่วงเดือนมกราเนี่ยนะช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะพี่น้องสิมีอัดเพลงพี่น้องเอาสองเพลงกับพ่อมันลงทุนหลายอยู่ <laughs> สิไปยืนร้องอยู่วัดไหนเนาะไปยืนร้องไปเฮ็ดมิวสิกอยู่อ่าหอโหวตดีกว่าเนาะเทิงๆเทิงลงทุนยังไงมั้ยโฆษณาจังหวัดเจ้าของในตอนเนาะก้มกราบบูชาลูกขอวันตาเจ้าพ่อพระลานใจทั้งหอโหวตโอ้ยไม่อยากพักกันมาจำนวนสองเพลงกับพ่อละแต่งเองพี่น้องภูมิใจน่าสิเฮ็ดไว้จังไงพ่อให้ลูกในร้านได้เบิ่ง <laughs> ห้างไหนหนึ่ง <laughs> ห้างจังไหนจังหนึ่งไปน้อง <laughs> ห้าลูกร้านกินหอดเขาได้เปิดเบิ่งเนาะ <laughs> แซ่บครับเรื่องหน่อยนะตื่นแต่เช้าอยู่งงอย่างเงี้ยหมูก็แซ่บไม่ทอดไม่ทอดกี่โลนะแซ่บหน่อไม้ก็แซ่บอาทิตย์นี้จะกินหยังนะอู้เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดมันข้ามหน่อยเอา โอเคพี่น้อง พี่ถ่ายรูปเพลงออมกบเนาะ นั่นน่ะ <coughs> ตื่นเต้นได้มีเพลงมีเพลงเป็นของเจ้าของ อืมก็ เห็นงานวดไปก่อน <coughs> ในเวลาปลูกผักพี่น้อง โอเคพี่น้อง มาปิดท้ายด้วยเพลงออมกบซะง่ายๆนะ <laughs> หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบอยากกินออมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตา ผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสนอ โอเคพี่น้อง คันมักกับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้องซับค่าซับตะไคร้เอาที่สบายใจ by นางด้วยพี่น้องทาง YouTube ด้วยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องบ๊ายบายปูนปูน